Crazy 'cause I'm speeding it like.
เซฟกะอยู่พบกับเกม Happy Wheel นะครับ ทำไม เอ๊ะ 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 ไปสิครับคุณยาย จะข้ามไปไงวะ เอออยากรู้ เย้ มันไปยังไงเนี่ย ไอ้ มะขามเปียก นี่นี่ อ่าด่านนี้ด่านนี้ ให้เลือกตัวละคร นี่ จิมมี่ลูกพ่อกับจอห์นผู้เป็นพ่อนะครับ จิมมี่กับลูก พ่อครับ สีแดงที่กระเด็นใส่หน้าเราคืออะไรครับ เลือดกี่ลูกมันเป็นเลือดของมนุษย์ โอ้โหใครตายเนี่ยพ่อครับทุเรศจังเลย ใคร ไม่ จิมมี่พ่อครับ พ่อผมไม่ตายแอะจะพายไอ้ แหม่เล่นยากจัง จิมมี่ครับพ่อ พ่อจะพาลูกหนีจากอันตรายตัวนี้ให้ได้จ้ะ จริงเหรอครับพ่อ พ่อเก่งจังเลยเก่งที่สุด เป็นไงลูกพ่อเก่งไหมจ๊ะ เออ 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 พ่อครับเมื่อกี้ผมฝัน ว่า ผมกับพ่อตายครับพ่อ และมีศพคนอยู่ข้างหน้า พ่อครับแบบนี้เลยฝันผม ใช่เหรอลูกไม่ใช่มั้ง เป็นไงลูกเป็นไงพ่อเก่งไหมลูกเออ คุย โอเคครับด่านนี้มั่งโอเคมา เออ เออ กูจะไปทันโดดดิ โอ้ผ่าน ด่านเล็ก ทำไมด่านแต่ละด่าน นี่ ผมชื่อจอห์นชาวไร่ เอาไหม โอเคแล้ว พระเจ้าบุกบุกหมาหมูหมูหมาหมูหมาหมาไปปือปูปา เออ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  ให้ลงจากแท็กซี่ไม่ได้ จับมาจับพัด เออ ได้ต่อไป นี่ ผมเป็นคนหนึ่งที่รักเด็กมากนะครับ อืม เออ อีหนู เดี๋ยวปักหัวตัวเองเลยเฮีย ยิบสี่ยิบสี่ไอ้สัส เออ อ้าว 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 ขวาง ขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไป แม่เอาไป เอาข้างหลังกัน เปลืองดาบ เปลือก กูก็เปลือกเหมือนกันเอาไป บุลลี่ เอาไปไอ้หนู หมีแบบพลาด พลาดอีกแล้ว อี อีนี่ เออ ทุเรศทุกตัวเลยเฮียเอามา เออ เออเป็นไง เป็นไงตายตามเด็กทีนึง เออ headshot เออ เออ เออเอออย่ามาอย่ามาใกล้เออ เออ เออเอาเอาเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปแก เออ ฆ่าเขาแต่ดูเรา เราฆ่าเขาไม่ใช่เขาฆ่าเรา อุ๊ย แหม นี่ เอ้ย ทำไมแต่ละครั้ง เออ เอาไหม เด็กคนนี้ต้องเอา ไปสองอัน เออ ขอด่านนี้ตัดสุดท้ายแล้วนะ เออ เออ คุย อืมอืม อืม ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาไหม อืม เดี๋ยวพ่อรักลูกมาก ลูกพ่อขอโทษ อืมยาก เฮ้ยชุบ ขาขาดไปแล้วข้างหนึ่ง แต่กำลังใจที่รักลูกมันไม่เปลี่ยนแปลงเว้ย ลูกกู มันไปได้ไปได้ไปได้ เอ้า what the fuck นี่ ผมเบอร์กิลนะครับ โอ้โอ้โอ้เนี่ยอ๋อด่านนี้เล่นไปแล้ว ด่านเมื่อกี้แล้วเล่นไปแล้ว เอาด่านยากๆนี่มั้ง นี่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  โอเคเอามา เอามาเอามา อย่าดึงดิไอ้สัส นี่ ไอ้มัม ไอ้มัมคุกกี้ เออเออเออโอ้สบายอะ ตัวละครใหม่ อ้าว เอาเถอะ นี่นี่ อึช อึช เอามาเอามาเกิดปุ๊บ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว นี่ไง อี เอาไหม เล่นยากไปผมว่าเล่นยากไป โอเคได้ละ นี่นี่คัดเลือกคัดเลือก ด่านนี้ จะไม่กับโจร โอ้ย โอ้ย เอ้า แค่นี้ What the fuck What the fuck ง่ายสัตว์แน่ ตอนนี้อาจจะยากนะครับ ระวังพ่อจะระวังที่สุดลูก ชนะครับ ถือว่าชนะ ดาวสุดท้าย อ่ะ เอา มา ขออีกด่านหนึ่ง น่าลองเสิร์ชเสิร์ชดู Star นี่ Star Wars ยังมีอ่ะ นี่ จะไม่พอจะไปเลยลูก เอามันไม่ขึ้นนะลูกมันไม่ขึ้นนะลูก มันไม่ขึ้นลูก อ่า ไอ้คุยสตาร์วอลพ่อมึงไอ้สัตว์เหี้ย ไอ้เสียไอ้หำเอ้ยดอก อะไรอะไร ด่าแบบเล่นๆนะ What the fuck What the fuck เขียนดิ I R O N M A M A อ่า อ๋อ อ๋อเก็บเหรียญ ฉันเป็นวิญญาณ ที่ไร้ความทรมาน ทุกทนมาตั้งนาน ฉันคือวิญญาณ ที่ไร้ความ ทรมาน ฉันเป็นวิญญาณ ที่ไร้ความทรมาน ฉันเป็นวิญญาณ ทุเรศทุเรศจัง G H O A T ก็ ไม่มีอ่ะ G O H C ไม่มีผีเลย ผีอ่ะ K U R ลี อ่า เอาแมปคนอื่นมาเล่นเนี่ย อุ๊ย หยุดไม่ได้ อืม โอ้ อือหือ เพื่อ เพื่อ ทำอย่างนี้เพื่อ เพื่ออะไรครับ ทำเพื่ออะไรครับ คุยอะไรสัก โอ้โห อือหือ นั่นก็ง่ายเกิน นั่นก็ ง่ายเกิน เกี่ยวกับตะวัน ไม่ได้นะเฮียงอนสัตว์ โอเคครับขอจบรายการไปเท่านี้ขอชอบกดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์สุดครับกดติดตามด้วยนะ